สวัสดีค่ะเอ่อเบลนะคะจากร้าน Kitsch Decor ค่ะ ทางร้านของเราก็เป็นงาน furniture ไม้สักนะคะ เป็นงาน reproduction จากยุคเอ่อหนึ่งเก้าห้าศูนย์ เป็นงานสแกนดิเนเวียนนะนะคะ อย่างที่เคยเห็นกัน ของเราความพิเศษก็คือเราจะออกแบบลายผ้าเอง สินค้าที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นงานโคมไฟ handmade ของเรา อันนี้จะทำที่ภาคเหนือนะคะของเราเองทางทางเชียงใหม่ งานก็จะเป็นงานขาไม้กลึงนะคะ เป็นงานไม้มะม่วงนะคะ แล้วก็ลายผ้าก็จะเป็นลายผ้าของเราเอง เป็นงานทำมือจากชาวบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท kitsch decors ดอท คอม นะคะ หรือถ้าสนใจติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ